มีตกบ่ ตกบ่พี่น้อง ตกบ่ กำลังลงเม็ดแล้ว แป๊กปอกแป๊กแล้ว นั่น นั่น ฟ้าฮ้องพร้อม อุ้ย นั่น ป๊าด โอ้โห พอแต่ได้ยินเสียง เอ้า มาส่งนี่คือส่งแจ้งล่ะบัดนี้ น่ะ นี่เงานี่มืดแฮง เดี๋ยวตกแล้วนะ ฝนตกแล้ว ฝนลงเม็ดละเว้ เว้เอ้ย ฝนลงเม็ดละเว้ อุ้ย นี่ก็มักฝนเนาะ น้อยๆ นี่แหม ฝนลงเม็ดแล้วหนู เอาทางนี้แจ้ง งงมาก หนูจะไปไหนลูก หนูจะไปไหน หนูจะไปไหน ฮะ
ตู้เย็น ตู้เย็น
ปูนมันสลาดผมดิ <laughs> สิไปไสเว้ หืม